การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ คงเป็น เรื่องเดิมคือปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะพูดข้อที่ 419 ถึง 428 419 ถึง 428 นะครับ ข้อ 419 ชื่อว่าการปฏิบัติตามมหา ปรัชญาปารมิตาสูตรนะครับ ซึ่งก็เป็นคำสอนของเวยหลางนะครับคำสอนเวยหลาง สูตรของเวยหลางนะครับซึ่งท่านพุทธทาสเป็นผู้แปลผมก็ได้รวบรวม มาอย่างสั้นๆนะครับเพื่อที่จะมา ทำเป็นองค์อานหรือปริศนาธรรมนะครับ การปฏิบัติธรรมตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตรตอนที่1นะครับ ท่านปรมาจารย์ไว้หลางได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าในการปฏิบัติตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตรหรือวัชรสูตรนั่นเองนะครับ ปรมาจารย์อธิบายไว้ว่าปรมาจารย์ไว้หลางอธิบายไว้ว่าคำว่ามหาปรัชญาปารมิตานี้เป็นคำในภาษาสันสกฤต มีความหมายว่าปัญญาอันใหญ่หลวง เพื่อให้บรรลุถึงฝั่งฟากโน้น ปารมิตาแปลว่าฟากฝั่งโน้น หมายถึงฝั่งนิรวานหรือนิพพานซึ่งก็คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากทะเลแห่งวัฏสงสาร หมายถึงพ้นไปจากจิตที่คิดปรุงแต่งสู่ความไม่คิด ปรุงแต่ง ดังนั้นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตร ก็คือต้องปฏิบัติด้วยจิตที่ไม่คิดปรุงแต่งหรือปฏิบัติสู่ภาวะที่จิตไร้ความคิดปรุงแต่งนะครับ นี่คือการปฏิบัติตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตรนะครับ ต่อไปข้อ 420 การปฏิบัติตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตรตอนที่2นะครับ ในการที่จะท่องบนพระสูตรหรือไม่นั้นไม่ใช่เป็นข้อสำคัญ นั่นเป็นเพราะหากมีการท่องบนหรือการภาวนากันเฉยๆโดยปราศจากการปฏิบัติด้วยจิตที่ไม่คิดปรุงแต่งเสมือนกับเราไปเล่น อยู่กับพยมายา หรือเสมือนเล่นอยู่กับพยับแดด หรือเสมือนเล่นกับหยาดน้ำค้างตามใบหญ้า หรือเสมือนการไล่จับเงาในกระจก ซึ่งเปรียบเสมือนใช้มายาไล่จับมายาปรมาจารย์ไว้หลางกล่าวว่า ถ้า เราทำทั้งสองอย่าง คือทั้งท่องบนและปฏิบัติด้วยจิตที่ไม่คิดปรุงแต่งจิตของเราก็จะบรรลุหรือรู้แจ้งชัด ต่อพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้หรือความว่าง นี่คือข้อที่420นะครับ ต่อไปข้อที่421ข้อที่421นะครับ การปฏิบัติตามมหาปรัชญาปรมิตาสูตรตอนที่3นะครับ พระอาจารย์ไว้หลางกล่าวว่า ธรรมชาติแห่งพุทธะของจิตเดิมแท้ ของจิตเดิมแท้คือธรรมชาติแห่งความว่างที่เรียกว่าสุญญตา นอกเหนือจากธรรมชาติแห่งพุทธะของจิตแล้วก็ไม่มีธรรมชาติแห่งพุทธะที่ใดที่ไหนอีก กล่าวสำหรับคำว่ามหานั้นหมายความถึงใหญ่หลวงขนาดของจิตนั้นเหมือนสภาวะที่ใหญ่หลวง คือเป็นสภาวะที่กว้างใหญ่ไพศาลยิ่ง รวมทั้งเป็นภาวะที่ว่างเปล่าไร้ขอบเขตซึ่งเป็นภาวะที่เหมือนกับห้วงอวกาศ พุทธภาวะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจสมมุติบัญญัติว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ นี่คือข้อที่ว่าการปฏิบัติตามมหาปรัชญาปารมิตาสูตรนะครับเป็นตอนที่3ตอนจบของปรัชญาปรมาสูตรที่ท่านไว้หลางได้กล่าวไว้นะครับ ต่อไปข้อที่222ชื่อว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของจิตไร้สภาวะใดๆ ก็เป็นคำกล่าวของ ท่านปรมาจารย์ไว้หลางเช่นเดียวกันนะครับ ท่านปรมาจารย์ไว้หลางได้กล่าวไว้ว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นเสมือนภาวะที่ไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆ มันไม่ใช่ของ กลมหรือของเหลี่ยม ไม่ใช่ของซึ่งตั้งอยู่ข้างบนหรือข้างล่างไม่ใช่ทั้งของสั้นหรือของยาว ไม่ใช่ของใหญ่หรือของเล็กไม่ใช่ของสูงหรือต่ำ ไม่ใช่ความชังหรือความรักไม่ใช่ไร้บุญ หรือไม่ใช่ไร้บาป ไม่ใช่ ความถูกหรือความผิดไม่ใช่ของดีหรือของชั่วไม่ใช่ของอันแรกหรือ ของอันสุดท้ายนะครับ นี่คือภาวะ ธรรมแห่งธรรมชาติของจิตไร้ภาวะใดๆนะครับไม่อาจจะบอกว่ามันสูงมันต่ำมันดำมันขาวมันจริงมันเท็จมันบาปมันบุญบอกไม่ได้ เพราะมันเป็นภาษาเป็นคำพูดบอกก็ได้แต่ว่าให้เข้าใจว่าบอกไม่เป็นภาษาคำพูดไม่ได้เป็นจริงอย่างภาษาและคำพูดนะครับ ต่อไปข้อที่423พุทธเกษตรเปรียบเสมือนความว่าง พุทธเกษตรหรือดินแดนแห่งพุทธะหรือดินแดนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น เปรียบเสมือนภาวะที่ว่างเปล่าดังห้วงอวกาศ แต่ก็เป็นเพียงการให้ความหมายพุทธเกษตรเท่านั้นแท้จริงแล้วพุทธเกษตรมิอาจเปรียบเทียบกับสิ่งใด เช่นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต สิ่งนี้เสมือนสิ่งประเสริฐ สิ่งประดิษฐ์ของมวลมนุษยชาติ ขอย้ำว่าพุทธเกษตรหรือดินแดน แห่งพุทธะนั้นเสมือนสภาวะแห่งความ พุทธเกษตรนั้นไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับภูมิธรรม จึงไม่ใช่ภาวะธรรมที่ต้องบรรลุถึงหรือไม่บรรลุถึง เพราะมันเป็นภาวะเดียวกันกับจิตเดิมแท้ซึ่งเป็นสภาวะแห่งความว่างอย่างแท้จริง และความว่างดังกล่าวนี้มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้ว มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ข้อต่อไปคือข้อ 424 ชื่อว่าไม่ยึดถือและคิดเอาเองว่าจิตของเราว่าง การครั้งหนึ่งท่านปรมาจารย์ไว้ลางกล่าวว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังอาตมากล่าวถึงความว่างอย่างแท้จริงนั้น ขอท่านทั้งหลายอย่ายึดถือและผูกติดในความว่างอย่างแท้จริงดังกล่าวนี้ อีกทั้งไม่ควรเข้าใจความว่างว่าตรงกับคำสอนของลัทธิที่ชื่อว่าขาดศูนย์ อุเฉกทิฏฐิ และอย่าคิดว่าความว่างนี้เหมือนกับสิ่งที่ไม่มีอะไรซึ่งเป็นความคิดเดียวกับพวกขาดศูนย์ สำคัญที่สุดก็คืออย่าหลงผิดและยึดติด กับพวกมิจฉาทิฏฐิและพวกอุเฉกทิฏฐิหรือลัทธิขาดศูนย์ อีกทั้งไม่ใช่ความว่างแบบที่เรานั่งเงียบสงบแล้วคิดเอาเองว่าจิตของเราว่างจากความวุ่นวายหรือคิดเอาเองว่าเรา ตัวเราตั้งอยู่ในภาวะแห่งความว่าง นี่คือข้อที่ 424 ที่ชื่อว่าไม่ยึดถือและไม่คิดเอาเองว่าจิตของเราว่าง จิตของเราว่างนะครับ การยึดเอายึดถือเอาเนี่ยมันเป็น <laughs> มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆขึ้นมานะครับ มันเป็นเรื่องความคิด ที่คิดเอาเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 425 ชื่อว่าข้อนี้ว่าความว่างสมมุติว่าคือธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ความว่างสมมุติว่าไม่มีขอบเขตจำกัด เช่นความว่างของสากลจักรวาล ซึ่งเป็นภาวะที่มีความ จุมากพอ ความว่าง สมมุติว่าไม่มีขอบเขตอันจำกัดเช่นความว่างของสากลจักรวาลซึ่งเป็นสภาวะที่มีความจุมากพอที่จะรวมเอาสิ่งต่างๆตั้งแสนหรือล้านล้านสิ่ง ที่มีรูปและสันฐานหรือลักษณะแปลกๆสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวทั้งหลายภูเขาแม่น้ำ แผ่นดินพพุ แม่น้ำลำธาร พุ่มไม้ป่าไม้คนดีคนชั่วธรรมะฝ่ายดีธรรมะฝ่ายชั่วเมืองสวรรค์เมืองนรกมหาสมุทรภูเขาทั้งหลายในเทือกเขาพระสุเมรุหรือหิมาลัยเป็นต้น สิ่งเหล่านี้สมมุติว่าอยู่ในห้วงอวกาศแห่งจักรวาลซึ่งสมมุติเรียกว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง และสภาวธรรม ดังกล่าวไม่แตกต่างกับความว่าง นี่คือข้อที่ 425 ความว่างสมมุติว่าคือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนะครับ เป็นตอนที่หนึ่ง ต่อไป ความว่าง สมมุติว่าคือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตอนที่สอง สภาวะแห่งธรรมชาตินั้น คือสภาวะที่ซึมแทรกเข้าไปในทุกๆสิ่งหรือเป็นภาวะที่ดำรงอยู่ทั่วไปในสิ่งต่างๆเช่นความว่างแห่งสากลจักรวาล ก็เปรียบเสมือนธรรมชาติที่แท้ของสรรพสิ่งซึ่งเป็นภาวะที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆเช่นกัน การกล่าวถึง สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าเป็น ของที่มีภาวะใหญ่หลวง ก็เพราะว่ามันรวมสิ่งต่างๆเข้าไว้ทั้งหมด ซึ่งไม่แตกต่างจากสิ่ง ทุกสิ่งในจักรวาลทุกสิ่งในจักรวาล มีสภาวธรรมแห่งความว่าง และความว่างอันไร้ขอบเขตแห่งสากลจักรวาลนั้นเปรียบเสมือนฝั่งที่ดำรงอยู่ในธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนะครับ นี่คือข้อที่426ต่อไปข้อที่427ชื่อว่าธรรมชาติแห่งจิตนั้นว่างจึงบรรจุทุกสิ่งไว้ได้ ธรรมชาติของจิตนั้นว่างจึง บรรจุทุกสิ่งไว้ได้ ถ้าไม่ว่างมันก็จุไม่ได้นี่อุปมาอุปไมยนะครับ เมื่อเราพบเห็นความดีของผู้อื่นก็ดีหรือเมื่อพบความชั่วของผู้อื่นก็ดี หากไม่ถูกดึงดูดให้จิตของเรานิยมชมชอบหรือไม่ถูก มันผลักไสให้จิตของเรา หากไม่ถูกดึงดูดให้จิตของเรานิยมชมชอบหรือไม่ถูกมันผลักไสให้จิตของเราเกลียดชังนี่คือธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของเราและนี่คือสภาวธรรมแห่งจิตที่ไม่เกาะเกี่ยวกับภาวะใดๆทั้งสิ้น เมื่อนั้นอาจจะสมมุติเรียกลักษณะเช่นแห่งจิตของเรา ว่าเปรียบเสมือนความว่างเช่นเดียวกับอวกาศ ด้วยเหตุนี้จึงมีคำกล่าวว่าจิตของเรานั้นเหมือนมีสภาวะใหญ่หลวงคือไม่มีขอบเขต เปรียบเสมือนอวกาศซึ่งมันอาจจะบรรลุถึง ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในจิต จึงเรียกภาวะแห่งความว่างของจิตว่ามหา ปัจจยาปารมิตานะครับ ต่อไปข้อ สุดท้ายคือข้อที่10หรือข้อที่428นะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า10ข้อคือข้อที่428เป็นข้อสุดท้ายสำหรับการพูดในวันนี้นะครับหัวข้อนี้ชื่อว่า ผู้เห็นผิดคือผู้พยายามทำจิตให้ว่างและสงบ ทุกสิ่งที่คนเขาบางคนพากันลุ่มหลง เนื่องมาจากพวกเขาเชื่อคำถ้อยคำ ที่พวกเขากล่าวอย่างเลื่อนลอยไร้สาระส่วนผู้มีปัญญาญาณมิได้กล่าวถึง สิ่งใดอย่างเลื่อนลอยหากแต่นำเอาสิ่งนั้นมาปฏิบัติด้วยจิตของเขา จนบังเกิดมรรคผลหรือประจักษ์แจ้งชัด นอกจากนี้คน เขาอีกพวกหนึ่งซึ่งนั่งเงียบ สงบและพยายามทำจิตให้ว่างพวกเขากล่าวว่าเว้นการคิดสิ่งถึงสิ่งใดทั้งหมดและเรียกภาวะแห่งจิตว่ามหาหรือความใหญ่หลวงการที่พวกเขามีความเห็นนอกลู่นอกทางเช่นนี้จึงเรียกขานพวกเขาว่าพวกมิจฉาทิฏฐิ จึงขนานนามว่าพวกมิจฉาทิฏฐิคนเขาที่ลุ่มหลงนี้มิอาจพูดอะไรกับเขาได้อีกเพราะพวกเขาคือผู้มีความคิดความเห็นไม่ถูกต้องเรียกว่ามิจฉา ธรรมะกับอธรรมนะครับ เพราะฉะนั้น การที่พวกเขามีความเห็นนอกลู่นอกทางเช่นนี้จึงเรียกขานว่าพวกเขาเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ นะครับคนเขาที่ลุ่มหลง นี้ มีการพูดอะไรกับเขาได้อีกเพราะพวกเขาคือผู้ มีความคิดความเห็นไม่ถูกต้องนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ครบ10ข้อพอดี ซึ่งผมก็ คงจะไม่ต้องอธิบายขยายความเพราะว่าเนื้อหาสาระ มันบอกความกระจ่างแจ้งอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ที่สงสัยสนใจนะครับ ที่จะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เรื่องใดก็ตามนะครับยินดี โทรมาปรึกษาได้โทรมาสอบถามข้อสงสัยได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ผมพูด เกี่ยวกับสูตรของเว่ยหลางทั้งหมด10ข้อนี้ท่านมีความเห็นประการใดจะสอบถามเนี่ยก็ย่อมได้นะครับ เชิญติดต่อโทรศัพท์ถึงผม 0891260689 และ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ